เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย บัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท ความประมาทคือความเลินเล่อ ไม่มีสติสัมปชัญญะ หลงมัวเมาในวัย ทรัพย์สมบัติ ยศ ลาภสรรเสริญ สุข อันเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ เพราะฉะนั้นจงอย่าประมาททำสิ่งใดจงประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเสมอ เหล่าบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ต่างก็สรรเสริญความไม่ประมาท เพราะถ้าประกอบด้วยความไม่ประมาทอยู่ทุกเวลาแล้ว ก็เปรียบเสมือนประพฤติธรรมได้ทั้งหมดนั่นเอง ธาตุกัมมัฏฐานสี่ ธาตุสี่ หนึ่ง ธาตุดินเรียก ปฐวีธาตุ สอง ธาตุน้ำเรียก อาโปธาตุ สาม ธาตุไฟ เรียก เตโชธาตุ สี่ ธาตุลมเรียก วายโยธาตุ คำว่าธาตุได้แก่ สิ่งที่จะแยกออกไปอีกไม่ได้ ความพร้อมมูลรวมกัน ปรองดองกันแห่งธาตุทั้งสี่ เป็นร่างกายทำให้เกิดอำนาจสำคัญเรียกว่ามโน แปลว่าใจ ใจมีวิถีห้าวิถีคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย การพิจารณาร่างกายแยกออกเป็นส่วนๆ ทำลายขันธสัญญาคือความสำคัญเห็นว่าเป็นก้อนเสียได้ เห็นเป็นดิน น้ำ ไฟ ลม มาประชุมกัน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา อย่างนี้เรียกว่าธาตุกัมมัฏฐาน ธาตุกัมมัฏฐานคือ การพิจารณาร่างกายแยกออกเป็นธาตุต่างๆดังนี้ ธาตุที่มีลักษณะเข้มแข็งเช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้เล็ก อาหารใหม่ อาหารเก่า จัดเป็นปฐวีธาตุหรือธาตุดิน ธาตุที่มีลักษณะเอิบอาบซึมซาบ เช่น น้ำดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน ไขข้อ น้ำลาย น้ำมูก ปัสสาวะ จัดเป็นอาโปธาตุหรือธาตุน้ำ ธาตุที่มีลักษณะร้อน เช่น ไฟที่ให้ร่างกายอบอุ่น ไฟที่เผาผลาญร่างกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ทำให้กระวนกระวาย ไฟที่เผาผลาญอาหารให้ย่อย จัดเป็นเตโชธาตุหรือธาตุไฟ ธาตุที่มีลักษณะพัดไปมา เช่น ลมหายใจ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องล่าง ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว จัดเป็นวายโยธาตุหรือธาตุลม ธาตุกัมมัฏฐานนี้จัดอยู่ในสติปัฏฐานข้อกายานุปัสสนา อริยสัจสี่ 1. ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ 2. สมุทัย เหตุให้ทุกข์เกิด 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ 4. มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทุกข์ ความทนได้ยากได้แก่ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ได้แก่ตัณหาสามคือ กามตัณหา ภวตัณหา และ วิภวตัณหา นิโรธ ความดับทุกข์ คือการดับตัณหาทั้งมวลโดยสิ้นเชิง มรรค ทางแห่งการดับทุกข์ ประกอบด้วยองค์8คือ 1. ปัญญาอันเห็นชอบ 2. ดำริชอบ 3. เจรจาชอบ 4. ทำการงานชอบ 5. เลี้ยงชีวิตชอบ 6. เพียรชอบ 7. ตั้งสติชอบ 8. ตั้งใจชอบ อนันตริยกรรมห้า 1. มาตุฆาต ฆ่ามารดา 2. ปิตุฆาต ฆ่าบิดา 3. อรหันตฆาต ฆ่าพระอรหันต์ 4. โลหิตตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิต ให้ห่อขึ้นไป 5. สังฆเภท ยังสงฆ์ให้แตกจากกัน กรรมห้าอย่างนี้เป็นบาปอันหนักที่สุด ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน ตั้งอยู่ในฐานปาราชิกของผู้ถือพระพุทธศาสนา ห้ามไม่ให้ทำเป็นเด็ดขาด 1. มาตุฆาต ฆ่ามารดา 2. ปิตุฆาต ฆ่าบิดา ท่านว่าแม้แต่มารดาบิดาของตนยังฆ่าได้ แล้วทำไมจะฆ่าผู้อื่นไม่ได้ 3. อรหันตฆาต พระอรหันต์ผู้สงบบริสุทธิ์ยังฆ่าได้ ทำไมจะฆ่าคนทั่วไปไม่ได้ 4. โลหิตตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป พระพุทธเจ้าอันเป็นที่เคารพบูชา ยังทำร้ายได้ย่อมเป็นคนใจบาปหยาบช้า 5. สังฆเพศ ยังสงให้แตกแยกกัน นับเป็นคนส่อเสียดร้ายกาจนัก ผู้ประกอบกรรมห้าอย่างนี้ มีแต่จะตกนรกหมกไหม ท่านห้ามคบหาสมาคม อภินหปัจจเวกขณะห้า 1. ควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ 2. ควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ 3. ควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ 4. ควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 5. ควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เรามีกรรมเป็นของตัวเรา ทำดีจะได้ดี ทำชั่วจะได้ชั่ว ธรรมทั้งห้าประการนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาทุกวันทุกวัน เพื่อประโยชน์คือ ป้องกันไม่ให้เกิดความประมาท มัวเมาในวัย ในความไม่มีโรค ในชีวิต ในสิ่งอันเป็นที่รัก ในการละชั่ว ทำความดี และทำใจให้ยอมรับได้ เมื่อประสบกับความแก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพราก หรือประสบผลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ญาติโยมพิจารณาว่าร่างกายมาจากดิน ก็กลับไปเป็นดินเหมือนเดิม ขอให้เจริญ